ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ เอามือนี้พ่อแต้มก็ขึ้นมาตาม ตัวเลขแนวทางของพ่อมงคลนะครับเนาะพ่อมงคลงวดที่ผ่านมาก็เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะแต่ว่าเขาตกกลับ นะครับพ่อมงคล ครับเอา เดี๋ยวงวดนี้ได้ตั้งใดเดี๋ยวพ่อแต้มพาไปเบิ่งนะครับเนาะ FC ก็มี FC คอมเมนต์มา บอกพ่อแต้มมา ติดตามให้เนาะครับเนาะ แต้มก็มาคือเก่านั่นล่ะ <laughs> เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ FC ครับเอาได้แต่ได้เบิ่งน้ำกันครับ FC
ครับงวดที่แล้ว ของพ่อมงคลนะครับผม
เบิ่งน้ำเนี่ย
นี่พ่อมงคลให้วิ่ง7วิ่ง
เออ
ล่าง3ก็เข้าที่70 07ส่วนบน07 70ส่วนล่างเข้าที่92นี่ครับพี่น้องชม
ครับ
92บนล่างเต็มๆเลยพี่น้องเอาแตก งวดนี้มาตามกันต่อจะแตกบนแตกล่างอีกหรือไม่มาติดตามกันครับผมนี่คือหลักฐาน งวดที่แล้วนะพี่น้องผู้ชมวันที่16 ที่ผ่านมาของพ่อมงคลเขาครับผมเอามาตามกันต่อครับ
ครับไป
แล้วบ่กินได้กินหวานว่าซั่น
อืม
พ่อสวัสดีครับพ่อสวัสดี
อันหนึงเขา
สวัสดีคร
ครับโอ้
กล้องแล้ว
ับ
อันหนึงบ่ทันได้นั่นอยู่
โชคหมันเนาะพ่อเนาะงวดที่ผ่านมานี่
อ่า ได้ทิ้นคืนอยู่ดอก
เออ
เอาคือว่าขึ้นเนาะ
<coughs>
คือบ่
เออ
บ่ได้หลายนะ
เออ
ว่ากำไร
กำไรอยู่เล็กน้อย
อืม
งวดก่อนเพิ่นถูก
ครับ
งวดก่อน
ตัวนี้บ่เข้าตัวนี้บ่
ได้กำไรอยู่หันใดบ่หลายที่
อัน 29เพิ่นซื้อบ่ได้ว่าซั่น
29ซื้อบ่ได้
เขาเลขกัน
92
อืม
92เขาเรียกกัน
อืม
เขาเรียกกันเพิ่น
บนล่าง
ครับ
โอ้เข้าล่างเข้าบนจ๋าๆเลยบ่เป็นจั่งซี้ทุกงวดบ่
เขาบนเขาล่าง เป็นมาหลายงวดแล้ว
บ่ ล่างคือล่าง
เป็นมาหลายงวดแล้ว
หลายงวดเลยเอา
บนคือบนเลยบ่
แม่น
บ่เป็นซื่อ
เอาว่าเป็น
ล่างคือล่างบนคือบนตลอดบ่
ล่างคือล่างบนคือบน
งวด อันงวดก่อนก็96ตรงๆเนาะพอเนาะ
เออ แต่ 07ออกตัวกลับเนาะ
งวดก่อนก็หกตรงๆแต่ว่ากลับไปน้ำในเลขมันก็ มันห่างเทียมก็อาจจะเป็นตัวกลับจังซี่นะ
อืม
เห็นว่าเลขวิ่ง
ตัวเฮามันมักนะ
จะวิ่งบนเพิ่นบ่หลุดจักเที่ยเห็นว่าเลขวิ่งเพิ่นบ่หลุดจักเที่ยเด้น่ะ
วิ่ง 7 บ่ โอ้ ข้างล่างวิ่ง3นี่หลุดบ่
หลุดล่างหลุด
เกี ยบเป็น93บ่
แต่ว่าจับคู่ไล่ใต้สุดถึงเป็น92
โอ้
ตัวรองมันบัก
เขาอยู่
แม่น
สอง
มันเป็นตัวร่องมันเข้าตัวร่องแต่ว่า
เป็นตัวร่อง
มันเข้าตัวรอง
ทุกงวดน่ะเข้าตัวรองหรือตัวตรงบ่
ลางเที่ยก็ไปตัวรองลางเที่ยก็ไป
บ่
ตัวเด่น คือกันนั่นล่ะ
ตัวเด่นติ
ครับผม
แต่วิ่งนี่บ่เคยพลาดบ่
แล้ววิ่งเลขวิ่งอยู่บ้านที่ยืนล่ะ
แต่ว่าล่างมาพลาดเนาะงวดนี้เนาะวิ่ง3 เนาะคันใส่2นี่โอ้โฮ
ล่าง
เลย
มันมาเข้าตัวร่อง
อืม คันงวดนี้จับคู่ให้แล้วบ่พ่อ
มันเข้าตัวร่องตรง
เออเอาพ่อเป็นไงงวดนี้พ่อจับคู่แล้วบ่
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
เอา
เอาคุณพ่อเขียนให้กับมือดูพ่อ
เขียนให้กับมือเลยครับเอาบัดนี้เบิ่งนะครับเด้อเลขพ่อมงคล
เสียงลงเบิ่ง กัน
มันตัวน้อยพ่อ FC ผมตาลาย
อืม
เอาให้พ่อเขียนให้ไม่
อ๋อ
โอ้ย
ก็ได้เพียงน้องชม
ตาบ่ดีติ
ครับผม
อืม
FC ผมมีแต่ผู้ สวครับผม
<laughs>
สูงไว้ติ
เอา มาเนี่ยคุณพ่อบนคือเก่าแล้วพ่อวิ่งบนวิ่งล่างคือเก่าแล้วครับผม
เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้เด้อ เอาเพชรพารวย เงินคุณลุงรัฐฝากมาให้ FC ให้พ่อแต้ม
ซื้อลุงรักเนี่ย
อ้าวนี่ของพ่อแต้ม
มันซื้อลุงรัด
ครับผมขอบคุณหลายได้ครับเด้อ FC
เจ้าก็ทายลงช่องเจ้าเนี่ย
ครับ
อืม
อือฮะ
เออทายลงช่องเจ้าเนี่ย
โอ้ ครับเดี๋ยวถ่ายๆเนาะ
เออกันนี่
อืม
บอกกับเจ้าเลยได้รับแล้วเด้อคุณลุง
เอาเนาะ เออ
โอ้ได้รับเงินแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
รัดหรือว่าซั่น
ครับอันนี้
เพิ่นซื้อวางไหน
ซื้อ
พ่อ
เพิ่น
ลุงรัด
แต้ม
โอนมาเงินมาให้
ขอกราบขอบพระคุณนะครับเด้อ
ค่าน้ำมันเนาะครับเนาะ
FC ลุงรัฐบ่ครับ ที่ได้ฝากมาในช่องของเจ๊แดงคนเดิมเนาะครับเนาะฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆครับ
ค่าหมึก ค่าหมึกพ่อแต้มว่าซั่นถือเลข
ที่ ต่อไปพ่อแต้มก็สิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดเพื่อ FC เนาะครับเนาะ
ถือเลขเล่าน้ำพ่อแต้มว่าซั่น
ครับฉะนั้นแล้วก็พ่อแต้มขอกราบ
อืม
เขียนเป็นล้อลิงก็บ่เขียนแล้วลืมไปอีกละโอ้ล้อเรือ
ขอบพระคุณอีกเทื่อนะครับเด้อและขอบคุณเจ๊แดงนำเนาะครับเนาะ ที่เป็นสื่อกลางนำมาให้
แล้วแม่นตัวเนาะ
FC
ครับผม
ให้พ่อแต้มนะครับเนาะ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆครับ
เอามาตามแนวทางของความมงคลเฮาต่อ
หมักลำไย ก็มีดอก
ครับคุณส้ม
เมื่อที่แล้วเขาบนเขาล่าง
เริ่มถือราคาเริ่มน้อยช่วงนี้
งวดนี้ก็เขียนมันเข้าบนเขาล่างคือเก่าแล้วพ่อ
อืม
วิ่งบนเด่นหนึ่งรองสอง
จัดเต็มที่รอด
ครับพี่น้องผู้ชมเด่นหนึ่งรองสอง
น้อยไม่
61 71 81อันนี้บนบ่พ่อ
บน
ครับบน
บนเด่นหนึ่งร่องสอง วิ่งบ่พ่อหัน
เออ
เลขวิ่งบ่
เลขวิ่งเด่นหนึ่ง
โอ้ โหเด่นหนึ่งร่องสองเลยเป็นเลขวิ่งเป็นเลขวิ่ง
รองสอง บน
บนโอ้วิ่งบน
วิ่งบนวิ่งหนึ่ง
ไหว
บนวิ่งหนึ่งกันเด้อบัดเด้อตัวกันมันเด้อบัด
บนวิ่งหนึ่ง
ตัวกัน
เห็นแล้วกูสิซื้อบัดนี้
แน่
นั่น
คือสิมักไว้แท้
โอ้ย
<laughs>
จัดเลยแหละ
FC มื้อนี้พ่อแต้มมีโอกาสเนาะครับเนาะมีบุญวาสนาได้มาพร้อมกับเจ๊แดงคนเดิมเนาะครับเนาะ
เสียงรถเพิ่นเทปูนอยู่ข้างๆค่ะท่านผู้ชม
ล่างเขียนใส่ๆล่ะคือกวาง
ล่างเขียนล่างตรงนี้ก็ได้พ่อ
เออ เออ
ล่างเนาะ
ครับผมเอาลงแถวนั้นนะพ่อ
ย้ำออกไปอีกก็ได้พอย้ำออกไปอีกหน่อยต่ำๆลงหน่อย
ลงมาอีกจักหน่อยหน่อยนึง
เออ
เนาะนี่เนาะ
เออเออ
เออ
ล่างเนาะ
ล่าง
<coughs> ล่าง เด่น
รถปูนเทปูนเสียงดัง
เด่นหยังน้อเนาะ
ชี้ไปใกล้พ่อเด่นหนึ่ง เด่น
ล่างสิเด่นหยังน้อเจ้าสิคักว่า <laughs> มันก็ศูนย์เท่ากันอยู่นี่
เออก็ลงเก้ากับศูนย์ตัวกันว่ามันทอกันก็เออสอง
เออ
เนาะ
ตัวก็บ่หลายนี่ล่ะ
เก้ากับ เก้ากับศูนย์นี่
ก็บ่หลายดอก
เออ
เด่นเก้าร่องศูนย์บ่
เออเจ้ากี่วางในเนาะอันนี้พ่อแต้มก็
ตัวได้เด่นก็มูลแล้วพ่อใส่
เออ เออ เออเอา
เนาะ
เก้ากับศูนย์
ในใจบานนี่ในใจวงกลมให้แน่
ในใจวงกลมนำพ่อ
ระหว่างเก้ากับศูนย์นี่เอาตัดสินใจเอา
ก็นั่นแล้วล่ะ
เออเอา
ใจบ่ได้
คือมักเท่ากัน
แสดง
บ่คือ
แต่ว่า
โอ้มักทั้งสอง
พ่อแต้มอาศัยบุญวาสนาพ่อจังซี่นะวงให้นะมักขึ้นมัก
เนาะ
จับคู่เลยพอ
ในใจ เออ
อ๋อวงกลมบัก
เอาศูนย์
ลำไย
ศูนย์นี่ดอก
บ่ว่าเออ
ศูนย์
ลำไยพร้อม
เอาศูนย์นั่น
โอ้เน้นที่ศูนย์
ครับ
นี่
ผู้บันทึกเนาะ
ถือคิง
อืม
เอาจับถือใจเจ๊แดงบ่บัดนี้
03 03 93
93อย่ามาออกงวดนี้เด้องวดหนึ่งซื้อบักหลาย
59 69ตัวกันมันบาน กันก็เขียนแล้วเนาะ
ครับเขียนลงรถเต็มสูตรแล้วเดี๋ยวค่อยนั่นเอา
ค่อยเรียกซื้อเอาผู้อยากซื้อ
บ่ละให้เจ้าเน้นให้
โอ้ 7 9 6 0 8 0มาออก70นี่บ่เลข
90บ่จับบ่พอ จับบ่ได้บ่
ก็ 90ประมาณกันบ่ครับ
ก็แล้วแต่ คันมันเก่งมันอาจสิมานำกันก็ได้ เก่งตัวเก่งใส่กัน
แต่ว่าปกติ
โอ้เก่งตัวเก่ง
ที่ผ่านมานี่บ่มานำกันนี่เนาะ
บ่เคยเห็นมานำกันนะ
อืม
79นำ
ครับ
บัดนี้มารอ
ว่านี่ตัวเน้นให้นี่
ครับผม
เอาพอเอาปากกาแดงๆนี่เน้นให้เนี่ย
ปากกาแดงเน้นที่บ้าน
เอาตัวมันถือตัวมันออกกันละพอ
ตัวมันออกเลยเนาะ
ครับ
เอาสองตัวซะ
โอ
โอ
เอาตัว้เดียวจะเด็ดคักโพด
้นะ เออสองตัว
ก็เลขตั้ง100ตัวเนาะพ่อ
เนี่ยมันสิไป หลงงมง่ายคักโพด
เลขตั้ง100ตัว
นั่นคือเรียกล่างเนาะเมื่อกี้นี่
อันนี้บนนี่
บนโอ้บนก็สองคู่
โอ
บนก็สอง้คู่
ล่างก็สอง
ล่างก็สอง
สอง
นั่น
จัดให้เท่านั้น
งาน
ครับอ๋
เลขแม่
โดนใจ
อ
ครับผม
เห็นตัวสิซื้อแล้วบัดนี้
ว่ามันขี่เขา พ่อว่ามันเลขขี่เขาบนเขาล่างอยู่เนาะเนาะ
ถึกใจแล้วบ่เพื่อ
บ่
ฮะ
ว่านี่เขาบนเขาล่างมาเนาะเลขนี่เนาะ
ก็คิดว่าซั่นล่ะ
คือมักคักแต่
ถ้าบน81ตัวเดียวพอเจ้ามักนำข่อยบ่
โอ้ยโก้บันหัน
อ๋อ โอ้โหประธานมาท่าน
โอ้
ปาดพ่อแม่
ครับคุณพ่อ
โก้บันหันโก้บันหัน
เน้นให้ที่1 91กับ81บน
91อยู่ไสบ่มีเด่น
71พี่น้อง71ตาไล่พี่น้อง FC
โอ้ย สาธุจะไปน้ำเหล็กหนึ่งเด้อ
เว้าผิดคือยายแดงนี่ล่ะเห็นเป็นโตอยู่เว้าผิด
อ้าว 71 ครับผม 71กับ81 FC
ข้างล่างนี่
ข้างล่างเน้น
โตที่นั่นก็คือ79พอ
ที่
แม่น
ตัว
คันมาเก้าคือ79คันมาศูนย์คือ80
ก็แล้วแต่มักไผมักมัน
ตัวหนึ่งก็ 90ข่อยว่านะ
ครับผม
ที่ ถือได้น้ำออกถือรอดห้ามออกใช้กัน
หาตัวที่มันตรงกันล่ะมาซื้อ
ครับ
ครับผมแมน
เรียกไอ้น้องบ่มักปานใดนะก็สิบ่
โอ้
นั่นบ่ใครมักเรียกไอ้น้อง
พี่กับน้องมาทำกันเนาะ
ครับ
ถูกทุกงวดเนาะพอเนาะ เลขวิ่งก็ถูกทุกงวด โอ้มาหนึ่งมาหยังก็ต้อง81อยู่อย่างเดียวล่ะพ่อเอ้ยจัดหนักๆเลยเฮาแต่ว่ามาหนึ่ง
กลุ่มเลยตัวนี้
ครับผม เด่นที่หนึ่งบน ครับผม
มาศูนย์ก็คือ80น่ะกับ0 09เพชรพารวยสงสัยสิมัก03
มัก03แหล้ว
แต่ว่าแอดมัก
ก็คือกัน
0880
เออนี่ล่ะ
1881
แม่น
จัด
เออลืมถาม อันเด้งเด้มันปลางวดมึงนี่งวดที่ผ่านมาได้หลายมันได้ก็โชคมันหลายปานใด
ได้5,000
โอ้ถึกบนหรือถึกล่างพ่อ
ถึกบน
ถึกบน07
07
คือว่า02กับเขาอยู่คือบ่ได้ซื้อ
บ่แม่น 92
ก็สองยังสั้นแล้วก็ทุกนี่ก็เว้าผิดคือกันเด้
โอ้ 92 <laughs>
ไผสิเว้าว่าผิดบัดนี้
เออ เออ
92 มัน
เก้า
เออ
ไปเขาเลขตัวกันตัวเครื่องค้าเขาก็เลยบ่
เล ข
เจ๊
ซื้อ
โอ
แดงอย่าเว้าผิดครับ
้ครับครับครับที่ไปที่มาเป็นซั่นเนาะ
เออ ก็เลยได้แต่ข้างเดียวข้าง
ว่าคนสิ
ครับครับ
บน
รวยๆถูกหวยไปนำกั้นเนาะบัดนี้เนาะ
โอ โชคมันเนาะพ่อเนาะเอาผมขอกราบขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเด้อที่ให้แนวนาง
แต่ว่าที่
ขอบคุณหลายๆพ่อ
แต่ว่าที่จริงแล้วการ
นะครับเนาะ
ขอ FC รวยๆ
ก็เลขพ่อก็ปล่อย
ครับผม
ถูกหวย
แตะตองวดเนาะครับเนาะ
กันนะคะ
เลขดังเขามาการมา
ที่ไหนดีที่ไหนเด็ด
เลยนะที่ชอบไปจัดเอาพี่น้องชม
ครับ FC เรียกพ่อมงคลเนาะครับเนาะพ่อเตรียมโอ้ลืมเขียนชื่อพ่อมงคลใส่เดี๋ยวพ่อเตรียมเขียนทีหลัง บนพ่อเราเด่น1ครับร่อง2จับคู่ก็มี61 71 81 51เนาะครับเนาะพอเราเน้นให้71กับ81ครับ ครับตัวกันก็มี72 52 62 82นะครับเนาะ FC ก็ เบิ่งแล้วก็หลายตัวอยู่แต่ว่า FC เฮามักตัวใดเฮาก็คงพิจารณาเอาเนาะครับเนาะหรือจะเอาตัวเด่นเพิ่นนี่ก็ได้ ครับเลขล่างนี่พอเรา วิ่ง9กับ0แต่ว่าเราเน้นให้0แล้วพอเตรียมลืมวงกลม ครับเราก็เน้นให้03กับ93แค่นี้ครับ FC ก็เบิ่งเอาเนาะครับเนาะกับซุ่มตัวกันตัวยังก็มี ครับหรือว่า FC มักที่ตัวเพิ่นเด่นให้ก็ เอาเนาะครับเนาะ ครับ เอาฉะนั้นแล้วก็ จะนำนะครับ FC เนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะบ่มีไผฮู้จักคนว่าเลขสิออกตัวใด
เป็นแนวทางในการเสี่ยง
เนาะครับเนาะ
ตรงกันกับเจ๊แดงได้มาบ่เนาะค่ะ
เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณนะครับเด้อ FC ที่ได้เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มขออวยพรให้ทุกคนเนาะครับเนาะมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บใจได้ความไข้ใจมีนะครับเด้อ FC ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนเนาะครับเนาะถ้ามาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรื่อง ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้
ตามเลยคือเก่า
ครับขอกราบสวัสดีครับ
บน 61 71 81 51เน้น71กับ81เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ตัวกันตัวร่องกับ72 52
มักหลายกับตับเสียน้ำ
6 2